เสน่ห์เย้ายวนใจเกินร้อย เผยผิวสวยเรียบเนียนขีดสุด บริษัท All About You จำกัดผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายเครื่องสำอางชั้นนำ ตอกย้ำคุณภาพเนรมิตงาน Grand Opening SINEHA แป้งเสน่ห์เกินร้อย เปิดตัวแป้งพัฟคุมมัน Sineha Inlove Matte Foundation Powder SPF สามสิบ PA บวกบวกบวก ดึงซุปเปอร์สตาร์หมอลำแห่งยุค แอน-อรดี อินทรสอน มานั่งแท่นพรีเซ็นเตอร์ครั้งแรก สะท้อนเสน่ห์และแรงดึงดูดของผู้หญิงในแบบฉบับของ SINEHA พร้อมจัดเต็มความบันเทิงและกิจกรรมสุดเอ็กซ์คลูซีฟ
วันนี้ก็ดีใจค่ะที่ได้มีโอกาสเป็นอ่าส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ของผลิตภัณฑ์แป้งอีกหนึ่งทางเลือกของสาวๆนะคะ SINEHA ค่ะ <laughs> แฟนคลับก็เหนียวแน่นค่ะวันนี้ไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้ค่ะเพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้แอนก็มี on tour มาค่อนข้างหลายวันแล้วก็แฟนคลับเขาก็ตามไปให้กำลังใจกันอยู่หลายคืนอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ก็เป็นกลางวันด้วยก็ก็ก็เยอะอยู่ค่ะวันนี้ถือว่าเกินคาดค่ะความพิเศษตัวนี้แอนแอนคิดว่าน่าจะเป็นในส่วนของเทคโนโลยีที่ช่วยปรับสีผิวอะค่ะก็คือหมายถึงว่าใครที่อ่ามีเฉดสีสีขาวหรือคล้ำเนี่ยมันสามารถปรับเข้าไปในผิวเราไปได้เลยคือคือใช้ตัวเดียวก็คือจบเลยอย่างเงี้ยค่ะใช่และที่สำคัญก็ ควบคุมความมันกันน้ำกันเหงื่อใช่ค่ะ
ตัวนี้เป็น item ของเราที่ติดตัวไปเลยตลอด
ติดตัวแล้วค่ะตอนนี้กลายเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ที่เราต้องใช้ไปแล้วใช่ค่ะอันนี้ก็จะรวบรวมอ่า เขาเรียกว่าอะไรความต้องการของของสาวๆหลายๆคนที่ไม่ว่าจะเป็นคือปกติแล้วแป้งมันก็ต้องมีความควบคุมเหงื่อกันน้ำกันเหงื่ออยู่แล้วแล้วก็ควบคุมอ่าในเรื่องของกันแดดอยู่แล้วค่ะแล้วก็อันนี้เราก็มาเพิ่ม บวกอีกอย่างหนึ่งก็คือเทคโนโลยีในการช่วยปรับสภาพสีผิวอย่างเงี้ยค่ะเข้าไปแล้วก็กลายมาเป็น SINEHA ค่ะโอเคค่ะตอนนี้ก็มีวางจำหน่ายแล้วค่ะที่ EVEANDBOY แล้วก็ช่องทางต่างๆอ่า Lazada Shopee ค่ะแล้วก็ตามแฟนเพจเลยค่ะ